เคสผู้ป่วยที่พี่เคยดูแลเกิดภาวะแทรกซ้อนนี่ที่รุนแรง น่าจะเป็นเคสที่คนไข้หลังให้ยาเนี่ยมีปัญหาว่าเนื้อเยื่อบริเวณในปากเนี่ยเป็นพุพองเป็นร้อนในปากเนี่ยเป็นแผลในช่องปากเต็มเลย คือไม่สามารถรับประทานอาหารที่ต้องใช้ฟันบดเคี้ยวนะคะกลืนก็ไม่ได้ เพราะว่าคนไข้เนี่ยเจ็บคอเจ็บหน้าอก กินไม่ได้นอนไม่ได้ แล้วก็ความเครียดสูง ส่งผลให้คนไข้คืออาการทรุดลง แล้วก็ไม่สามารถมารับยาในครั้งต่อไปได้เลยอะค่ะ การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าทุกวันนี้มีผลิตภัณฑ์หลายแบรนด์นะคะ ที่คิดค้นขึ้นมาให้ทดแทนมื้ออาหารได้ ตัวพี่เองนะคะ พี่ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยได้ลองกินนิวทริโฟลที่เป็นอาหารทดแทนมื้ออาหาร ซึ่งมีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่เลยนะคะ ดีมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่รับคีโมนะคะ ที่ต้องดูแลสารอาหารในช่วงก่อนแล้วก็หลังทำคีโมนะคะ ที่พี่กล้าและก็แนะนำเพราะว่าอาหารกลุ่มนี้นะคะ วิจัยโดยมหาลัยมหิดล ผู้ป่วยหลายคนที่พี่ให้เขากินนะคะ เขาก็รู้สึกโอเค เสียงตอบรับดีนะคะ เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยมีแรงสามารถไปรับคีโมได้จนจบคอร์สค่ะ